เราเลี้ยงลูกให้การศึกษาเด็กๆเพื่อให้เขาไปสู่อนาคตที่เราทำนายไม่ได้ว่าจะเกิดอะไรดังนั้นเขาต้องการความสามารถอีกแบบหนึ่ง
ยิ่งเจอโควิดกังวลค่อนข้างมาก เด็กเล็กเนี่ยผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลบอกเลยว่าเด็กกลับมาปีนี้ปรากฏว่าเด็กพัฒนาการถอย
ค่ะรู้สึกว่าโรงเรียนในไทยเนี่ยไม่ค่อยช่วยส่งเสริมให้เด็กๆมี sense of control มากเท่าไหร่ ทุกโรงเรียนจะมีกฎระเบียบหลายๆ ครั้งกฎบางกฎมันกลายเป็นไปลิดรอนความเป็นตัวตนของเด็กทำให้เด็กไม่รู้ว่าจริงๆแล้วฉันชอบอะไรฉันอยากทำอะไรฉันมีสิทธิอะไรในร่างกายของฉันบ้าง
แม้กระทั่งเด็กที่เราพูดว่าเรียนดี ปรากฏว่าเด็กซึมเศร้ามาจากเด็กพวกนี้เยอะมาก น่าตกใจสถานการณ์แบบนี้มันหนักขึ้นนะคะ โรคซึมเศร้าฟังดูก็เป็นเรื่องของไปทางพวกโตๆหน่อยนะ แต่ตอนนี้มันลงมาล่าสุดในเด็ก 11 ขวบ แม่บอกว่าลูกอยู่ป.5 ฆ่าตัวตาย ก็ทำให้เราก็รู้สึกว่ามันเกิดอะไรขึ้น สิ่งที่คุณหมอพูดว่าระบบการศึกษานะคะก็เห็นตรงกัน การพัฒนา EF เนี่ยค่ะมันก็ทำให้เราได้ฝึกฝนกำกับตัวเอง ทั้งกำกับความคิดกำกับอารมณ์กำกับพฤติกรรม
ประมาณ 4-7 ขวบพัฒนาการก็เลื่อนจากกล้ามเนื้อใหญ่มาที่กล้ามเนื้อนิ้วมือ Sense of control ยังสำคัญอยู่เด็กควรรู้ว่าตัวเองใช้นิ้วมือได้ปั้นดินน้ำมันอยากเล่นเสรีไม่ค่อยได้ต้องจับดินสอต้องเขียนเลขไทยได้ต้องคัดสวยได้ทั้งหมดนี้ขัดขวางพัฒนาการทางธรรมชาติประเด็นมันไม่ได้อยู่ที่นิ้วมือจริงๆมันประเด็นมันอยู่ที่ความรู้สึกที่ว่าเราใช้ได้กล้ามเนื้อมัดใหญ่ก็ของเรากล้ามเนื้อมัดเล็กก็ของเราเป็น sense of control ความรู้สึกที่เราควบคุมตนเองได้
รู้จักเขารู้จักเราลองผิดลองถูกนะคบกับเพื่อนตีกับเพื่อนทะเลาะกันแล้วก็กลับมาคืนดีกันมันเป็นโอกาสที่จะทำให้เราได้รู้จักตัวเองได้รู้จักว่าเรามีสิทธิ์แค่ไหนเราใช้สิทธิ์เราได้แค่ไหนนะแล้วก็จะทำให้เราเป็นคนมีความสามารถ
วงจรประสาทเราเรียกว่าวงจร EF เนี่ยมันก็จะก่อร่างสร้างตัวภายในประมาณ 7-8 ขวบปีแรกดังนั้นจะเห็นว่าช่วงแรกเกิดจนถึง 7-8 ขวบของเด็กไทยผมเดาว่ามีปัญหามากพ่อแม่ไม่ว่างเรื่องใหญ่ที่สุดรัฐไทยจะทำยังไงให้ศูนย์เลี้ยงเด็กทุกแห่งมีความสามารถระดับสูงการศึกษาตั้งแต่เตรียมอนุบาลคุยกันใหม่ว่าเราต้องการการศึกษาประเภทที่ส่งเสริมพัฒนาการไม่ได้ต้องการการศึกษาประเภทเขียนเร็วๆคิดเลขเร็วๆทั้งหมดนี้จะเป็นเรื่องของพัฒนาการ7ขวบปีแรกว่าเราสามารถสร้างเด็กได้อย่างไร
มองในเชิงวิทยาศาสตร์อาจจะพูดว่ามันคือการวางโปรแกรมของการที่จะฝึกให้เราได้มาซึ่ง sense of control
ทั้งหมดนี้จะไปสร้างวงจรประสาทในสมองวงจรนี้ใช้ตอนเข้ามหาวิทยาลัยแล้วก็หางานทำใช้ตอนแต่งงานแล้วทะเลาะกับแฟนทะเลาะกับเจ้านายเรียนไปแล้วไม่ชอบออกกลางคันดีไหม เลือกได้ จบแล้วหางานทำอะไรดีมีงาน 5 ชิ้นเลือกได้ ทั้งหมดนี้เป็นความสามารถที่เราจะต้องมีกับตนเองก่อนที่จะไปถึงการตัดสินใจ วงจรพวกนี้มันถูกสร้างตอน 2-3 ขวบเราเรียกว่าออโตโนมีความสามารถที่เรารู้สึกว่าเราเป็นเราแล้วเราตัดสินใจมันได้
ซึ่งมันก็จะนำไปสู่การอยู่ในสังคมได้
คำว่าฟังมันไม่ได้ใช้หูอย่างเดียวนะ คือการใช้หัวใจฟัง ถ้าเราไม่สามารถพูดออกมาได้ บางครั้งการพิมพ์การใช้ตัวอักษรแทนอ่ะ มันจะลด tension ระหว่างกันมากกว่าพร้อมด้วยกันทั้งคู่เมื่อไหร่ ค่อยมาเปิดใจมานั่งคุยกัน ทุกๆคนจะต้องลดทิฐิของตัวเอง เด็กก็ต้องลดความยึดมั่นถือมั่นของตัวเอง ผู้ใหญ่จะต้องลดที่เขาเรียกว่าอาบน้ำร้อนมาก่อนนะ แล้วเรามีความเชื่อใจกันและกัน ผู้ใหญ่ก็เชื่อว่าเด็กจะพูดอย่างมีเหตุผล เด็กก็เชื่อว่าผู้ใหญ่จะรับฟังเขา